สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาระบบปฏิบัติการเบื้องต้น วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ดิฉัน นางสาวกัลยาสุบรรทม กำลังศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด
และดิฉัน นางสาวเกษราพรจันคำ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เชิญรับชมเว็บไซต์บทเรียน